สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาประจำช่วงครึ่งเดือนแรกกัน ระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มกราคม ของชาวลัคนาราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 12 มกราคม แต่หากท่านผูกดวง วางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีธนูคำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทาง ภาพรวมในการวางแผนชีวิตเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตให้กับท่าน รับรองว่าหากท่านเดินได้ตรงจุดตรงทาง ตามที่อาจารย์วางแผนนี้ แล้วท่านนำไปประกอบกับการดำเนินชีวิตของท่าน รับรองว่าจะเกิดกำไรเกิดประโยชน์ขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู คือดาวพระพฤหัสบดี ได้โคจรเดินหน้าและมั่นคง ทรงอำนาจตำแหน่งดีเด่นทางโหราศาสตร์ไทย คือตำแหน่งกระเสตาธิบดี และยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วย ส่งผลให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนั้น เริ่มต้นศักราชใหม่ วิถีชีวิตของท่านจะโดดเด่น มีเสน่ห์ เป็นที่รักและเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ และแถมดาวพระอาทิตย์นะคะ เป็นดาวแห่งชื่อเสียงเกียรติยศ ได้โคจรทับจุดเกิดของท่านอยู่ ร่วมกับดาวพระพุธได้เกณฑ์ที่ดีเด่นในทางโหราศาสตร์ไทยอีกเกณฑ์หนึ่งด้วย คือเอก นละเกณฑ์ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูจะมีความโดดเด่นก้าวหน้า มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนในสังคม โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานราชการ หรือทำงานที่มีตำแหน่งหรือรอตำแหน่งอยู่ นับว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองของชาวลัคนาราศีธนู ที่อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ หากผลงานของท่านเนี่ยสำเร็จและเป็นที่ต้องตาต้องใจกรรมการด้วย และช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนู ก็จะคิดถึงเรื่องของความเป็นอยู่เป็นหลักในเรื่องของครอบครัว การสร้างหลักสร้างฐานให้กับตนเองและครอบครัว บางท่านก็คิดถึงเรื่องของการอยากมีบ้าน อยากมีรถโฟกัสในเรื่องของบ้านและรถมากเป็นพิเศษ เรียกว่าวิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู จะค่อยๆขยับดีขึ้นตามลำดับด้วยแต่การที่มีดาวพระอังคารนะคะได้โคจรทำมุมอริในดวงชะตาของท่านอริแปลว่าศัตรูอุปสรรคปัญหาและดาวพระอังคารเองก็โคจรถอยหลังได้ตำแหน่งประและราชาโชคทำให้ในช่วงนี้บุตรหลานบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าท่านหรือวุฒิต่ำกว่าท่านอ่อนกว่าท่านอาจนำความเดือดร้อนมาให้ท่านในช่วงนี้หรือมาสร้างปัญหากับท่านในระยะนี้ด้วยประกอบกับมีดาวคู่ศัตรูใหญ่คือดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ได้โคจรร่วมกันอยู่ในภพกับดุมพระภพกับดุมพระเป็นภพเกี่ยวกับเรื่องของการเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีธนูและดาวพระมฤตยูเองก็โคจรร่วมกับดาวพระราหูเขย่าอยู่ในภพปุตตะของชาวลัคนาราศีธนูอีกด้วยทำให้ท่านจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมในช่วงนี้จะต้องวางแผนให้ดีคำนึงถึงผลได้ผลเสียไว้บ้างทางที่ดีควรมีที่ปรึกษาไว้ด้วยและดูสถานการณ์ดวงดาวแล้วนะคะตอนนี้มีดวงดาวถอยหลังด้วยกันถึง3ดวงด้วยกันคือดาวพระอังคารดาวพระมฤตยูและดาวพระพุธเองบางทีอาจมีเหตุล่าช้าเกิดขึ้นในการที่จะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงแต่มันได้แน่นอนทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพระเสาร์นั่นเองได้โคจรเดินหน้าและมีตำแหน่งเข้มแข็งและมั่นคงคือเกษตราธิบดีทำให้ชาวลัคนาราศีธนูยังคงมีโอกาสได้จับเงินคว้าเงินมีโอกาสมีช่องทางการเงินเข้ามาหาท่านอยู่และแถมมีดาวแห่งโชคลาภคือดาวพระศุกร์ได้โคจรร่วมอยู่ด้วยและดาวพระศุกร์เองก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคทำให้ชาวลัคนาราศีธนูก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาให้พอหอมปากหอมคอบ้างแต่การที่ดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทยศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูโคจรอยู่ในภพการเงินของท่านแบบนี้ทำให้อาจมีอุปสรรคปัญหาหรือมีคนมาหยิบยืมเงินของท่านหรือหากมีคนชักชวนท่านไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยท่านต้องชั่งใจให้ดีบางท่านนะคะเวลาได้เงินมาอย่าอวดอย่าโชว์นะคะในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาเหมือนกับว่าหวังอยากจะได้เงินจากท่านเห็นท่านมีตังก็จะมาขอยืมเงินท่านในช่วงนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีตังแล้วควรเก็บไว้ให้เงียบๆอย่าบอกใครอย่าให้ใครรู้เป็นดีที่สุดแต่บางท่านนะคะถึงแม้ว่าจะได้เงินมาแล้วนะได้โชคลาภมาแล้วก็ไม่ได้บอกใครเลยแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายรออยู่ เกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินที่ท่านได้ทำไว้นั่นเอง หรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวหรือบุตรหลานบริวารของท่านนั่นเอง เรียกว่าเป็นรายจ่ายที่จำยอมต้องจ่ายด้วย ส่วนท่านใดที่ไม่ได้มีภาระอะไรก็ดีไป แต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะคะ เพราะการที่ท่านเนี่ยดวงขึ้นน้ำขึ้นรีบตักอยู่ทำให้ท่านต้องแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้ดีไว้นะคะ ว่าส่วนไหนจะใช้ ส่วนไหนจะจ่ายจะดีกว่า ทางด้านพ่อค้าแม่ค้านะ หากท่านจะขายของได้ ท่านต้องจัดโปรโมชั่น ออกสื่อไลฟ์สด อัดโฆษณาทางออนไลน์เยอะๆ จะทำให้ท่านขายดิบขายดี เป็นที่ถูกใจลูกค้าด้วย แม้ว่าลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคนเรื่องมาก ตัดสินใจช้า ถามแล้วถามอีกถามแล้วก็หายไป แล้วก็ถามใหม่ชักช้าเว่นเวอร์แบบนี้ แต่หากท่านมีข้อเสนอที่ดีนะ รับรองว่าลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้จะซื้อของของท่านแน่ ขอให้ท่านรีบชิงเสนอข้อตกลงดีๆ ข้อเสนอดีๆ โปรโมชั่นดีๆ รีบเสนอไปก่อนเลย รับรองว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อของท่านอย่างแน่นอน เรียกว่าจะปิดการขายได้ไว ท่านต้องมีไหวพริบพลิกแพลง จัดโปรโมชั่นอัดของแถมเข้าไป อย่ารอให้ลูกค้าต้องถามนะคะ แล้วท่านจะซื้อใจลูกค้าได้แน่ๆ และลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้นะมีตังค์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริการให้ดีก็แล้วกัน ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีธนู ได้โคจรทับจุดเกิดของท่านอยู่ และยังได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทย คือเอกนระเกณฑ์ด้วยทำให้งานที่เข้ามาในช่วงนี้อาจได้รับผิดชอบงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ก็จะนำมาซึ่งความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองกับชาวลัคนาราศีธนูอย่างแน่นอน และแถมผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย ยังคงรักและเมตตาท่านดี คอยส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดีด้วย ท่านใดที่กำลังเร่งสร้างผลงานเพื่อเอาตำแหน่ง ถือว่าโอกาสดีนาทีทองมาถึงท่านแล้วนะคะ แต่การที่มีดาวพระพุธที่โคจรถอยหลังอยู่แบบนี้ และโคจรเป็นประคืออ่อนกำลัง ได้โคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ไหวพริบปฏิภาณทำให้งานในช่วงนี้อาจจะต้องใช้การตัดสินใจ การใช้ไหวพริบพลิกแพลงความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางของท่าน และท่านเองควรจะทำเองจะดีที่สุด หากมีปัญหาจะได้รับการแก้ไขหรือมีตัวช่วย แต่ในช่วงนี้นะคะ ด้วยเรื่องของเนื้องานเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของเอกสาร การติดต่อ พูดคุย เจรจา การนัดหมายใดๆอาจจะไม่เป็นไปตามนัดเลื่อนนัดหรือไม่เป็นไปตามคำพูดหรืออาจจะล่าช้าบ้างนะคะเป็นอุปสรรคแค่เพียงในช่วง10วันแรกของเดือนมกราคมเท่านั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะเมื่อรู้แบบนี้แล้วควรมีแผนสำรองเตรียมรับมือไว้ด้วยจะได้ไม่มีปัญหางานจะได้ไม่สะดุดนะคะ ทางด้านความรักคนโสดในเรื่องของความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้อาจารย์มองว่าให้ท่านโฟกัสไปกับเรื่องของการทำงานและการหาเงินจะดีกว่าคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็คงส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกันค่อนข้างดีอาจจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนหรือว่าไปเที่ยวร่วมกันหรือมีกิจกรรมร่วมกันเกิดขึ้นแต่ในช่วงนี้สภาวะจิตสภาวะใจของคู่ครองของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองบ้างอาจจะขี้เหงาเรียกร้องความสนใจบ้างหรือจู้จี้จุกจิกกับท่านบ้างก็ขอให้ท่านเข้าใจตรงจุดนี้นะคะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยประคับประคองความรักกันให้ดีให้รักกันนานๆและมีความสุขต้อนรับปีใหม่นี้ด้วยนะและอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่รีเทิร์นย้อนกลับมาทับดวงเมืองของเราจนถึงวันที่8มีนาปี66และการรับมือกับดาวพระราหูที่โคจรมาทับดวงเมืองของเราจนถึงตุลาปี66นี้หากชาวลัคนาราศีธนูอยากจะไปรับมือกับดาวสองดวงนี้ที่โคจรเขย่าอยู่ในภพปุตตะของท่านท่านสามารถก็ไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยส่วนท่านไหนอยากจะมาวางแผนดวงชะตาระยะยาวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยและอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์พลังงานบวกดีๆที่เติมเต็มสิ่งดีๆให้กันเสมอมาเลยนะคะและขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ